สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Forfa นะคะ หลายคนถามฟอว่าหายหน้าหายตาไปพักใหญ่เลยเนาะคือช่วงนี้ฟอก็ไปเรียนแต่งหน้านะ แล้วก็ฟอก็เลยได้ไปเจอเพื่อนกลุ่มใหม่นะคะ วันนี้ฟอก็เลยจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มารู้จักกับเพื่อนกลุ่มใหม่ของฟอนะคะ และวันนี้ค่ะฟอก็อยู่ที่ Central Embassy นะคะ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ คือจริงๆเราก็ไม่ได้นัดกันร้านนี้เนาะ แต่ว่าร้านนี้เนี่ยบังเอิญอยู่ตรงข้ามบูธของพี่ปูเป้พอดีเลยค่ะ เรามารู้จักแก๊งของฟอกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ มากันคนแรกเลยนะคะ
ปูเป้ค่ะ thaigreenlicious นะคะ
นี่แล้วก็คนนี้สอง
สวัสดีค่ะ พี่โบค่ะ
นิสัยเอเชียเนาะ อีกคนหนึ่ง
Somewhere around here สวัสดีค่ะ ชื่อปาล์มค่ะ
นี่อันนี้ก็คือสายตะวันออกกลางนะคะ เข้มๆ แก๊งใหม่ของฟอเนี่ยก็เป็นแอร์นะ มีทั้งโซนเอเชีย โซนตะวันออกกลางนะคะ แล้วก็มีหนึ่งท่านที่เป็นเจ้าของกิจการ อยากจะบอกว่างานนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นเหมือนแบบอีเวนท์ที่จัดขึ้นมาทั้งห้างนะคะ ทุกคนชั้นล่างเนี่ยจะเป็นโซนที่เหมือนแบบมีการประมูลของรักของหวงจากดารานะคะ ชั้น2เนี่ยจะเป็นโซนสินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะ มาออกบูธนะคะ ส่วนชั้น3นะคะจะเป็นโซนนักเรียนนักศึกษานะคะ มาขายของมาออกบูธกันได้นะคะ ส่วนชั้น 4 ชั้น 5เนี่ยจะเป็นโซนที่พี่ปูเป้มาออกร้านนะคะ จะเป็น 50 ร้านดังนะคะ เป็นร้านที่คัดมาจาก BKK เมนูนะคะ คือคัดมาแล้วว่าเด็ดว่าดีนะคะ ส่วนชั้น 6 นะคะ จะเป็นโซนที่ คนที่ชอบงานคราฟต์ของแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยต้องมานะคะ จะมีของน่ารักน่ารักนะ งานแฮนด์เมดเนี่ยขายเพียบไปหมดเลยค่ะ เรียกได้ว่ามางานเดียวนะคะ เดินทั้งห้างได้ครบจบเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าพลาดไม่ได้เนี่ยต้องมาแวะที่ร้านไทย greenlicious ของพี่ปูเป้ด้วยนะคะ
ค่าเช่าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเก็บเล็กน้อยมากช่วยเหลือผู้ประกอบการไทยเนี่ย
ดีงาม
ข้าวยำ4ภาคไงคะ มาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลย
ต้องโดนมีภาคไหนที่แบบชอบเป็นพิเศษไหมคะ
แน่นอนค่ะภาคใต้ค่ะ
เป็นคนใต้แหล่งใต้ได้ใช่ไหม
แหล่งใต้ค่ะ
ภาคไหนไหมคะ
วันนี้จะเหมาสี่ภาคเลย
ตอนนี้ตอนแรกเนี่ยกล่องละ75บาทแต่ถ้าซื้อ4กล่อง250บาทนะคะ
เจโบสี่ภาค
ทานเผ็ดได้เนาะ
รู้ไหมว่าจุดเด่นของภาคใต้คืออะไร
น้ำบูดูค่ะ
มันมีปลาจิ้งจ้าง
ฮะ สำหรับงานนี้นะคะ นอกจากจะมีข้าวยำมาเปิดตัวแล้วเนี่ย ก็ยังมีขนมของฝากอื่นๆนะคะ มาขายอีกด้วยเนาะ ภายใต้คอนเซปต์อาหารคลีนนะคะ น้ำสมุนไพรนะคะ ราคาเพียงแค่ 35 บาทเท่านั้นเองนะคะเก๊กฮวยใบเตย น้ำมะนาวอัญชันนะคะ น้ำลำไย น้ำมะนาวบ๊วย น้ำมะขามบ๊วยนะคะ แล้วก็น้ำกระเจี๊ยบด้วยเนาะ ร้านไทย greenlicious นะคะทุกคน ใครที่บ้านอยู่แถวๆพระราม2นะ สามารถไปเยี่ยมพี่ปูเป้ที่ร้านได้นะคะ อยู่ตรงซอยเอกชัยนะคะ แล้วก็มีโซนให้นั่งทานด้วยนะคะ ไปเยี่ยมได้นะคะที่ร้านค่ะ คุยกันน้ำไหลไฟดับมาก เหมือนไม่ได้เจอกัน 8 ปี ใครอยากจะเจอเรา4คนนะคะ จ้างงานแต่งหน้าได้เนาะ ตอนนี้ยังไม่มีบินเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย